แต่เลขวิ่งก็ถูกใต้ก็ถูกหลาย
แปดแปด แปดแปด
เลขวิ่งก็ถูกใต้ก็ถูกหลาย
ครับ
คนทั้งใต้ถูกมาถูกหลาย
ถ้าเข้าเข้าตรงไม่ต้องกลับ
ครับ
ถ้าเข้าเข้าตรงไม่ต้องกลับ
ครับ ไม่ต้องกลับเลย
แต่ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดหมดเลย
ครับนี่เมื่อกี้รูดเห็นป่ะ
อ่า มันจะเป็นอย่างนั้น
เจ็ดเจ็ดออกแปดแปดให้ศูนย์
อ่า ตามสถิติที่เคย
เก้าออกศูนย์หก
เคยถ่ายทำมานี่สี่งวดติด อ่าสี่หางวดติด นี่ว่าจังไหนอีกเท่านี้
เขาจะกลับบ้านแล้ว
อ่า ผมยังถ่ายไม่เสร็จ
เขาจะกลับบ้านแล้วป้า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 
ผมยังถ่ายไม่เสร็จ ผมอยากคุยกับ เอฟ ซี อ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับแม่พ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนองนะ
พ่อสนอง
ถือว่ามาตามกันต่ออีกแล้วนะครับผม อาเป็นจังไดให้พี่ๆเขาเว้าปะ
หืม
ที่ขานเว้า
เอา สำหรับที่ไปที่มาของพ่อสนองคือเลขวิ่งกับเลขคำนวณครับที่พ่อสนอง
ครับ ครับ
ท่านที่เข้างวดเมื่อกี้เข้าไหมครับงวดเมื่อกี้
เอามันให้เมื่อกี้ให้ เจ็ดเจ็ดกับศูนย์เก้า
เจ็ดเจ็ดกับศูนย์เก้า
มันไปครับมันไปออกแปด
ออกแปดแปด
แต่เลขวิ่งก็ถูกใต้ก็ถูกหลาย
ครับ
คนทั้งใต้ถูกมาถูกหลาย
ส่วนมากที่ตามพ่อสนองก็คือเลขวิ่ง
ครับ
นะครับ เลขวิ่งเน้นๆ ครับจับคู่พ่อจะให้มาสองตัวชุดนี้คือชุดคัดพิเศษ
อืม
สำหรับเลขวิ่งวันนี้
ครับคัดเอา
เป็นสูตรคัดนะครับ ที่พ่อแก้ให้
คัดให้ทุกงวด
อ่า อ่ะมีเลขอะไรบ้างดูเลยครับพ่อ
ครับ
เดี๋ยวใจเย็นเย็น
ง่ายๆ อ่าตัว
เขียนเขียนเบอร์โทรให้แกก่อน มันเขียนเบอร์โทรไม่ชัด โอ้ย ให้เว้าแน่กันมีแต่สิให้เบิ่งตัวเลขโลดเนาะ ถือใจ เอฟ ซี เลยแต่บ่ เดี๋ยว
เอาถามถามถาม
มันเขียนเบอร์โทรผิด
ถามคุณพ่อสนองฝันเนี่ยบ่ค่ะ
ผมไม่เล่นเลขฝันครับผมเล่นแต่เลขสูตรออก
อืม ไม่ฝัน
ครับ
อ๋อไม่
เลข
ไม่ฝัน
ฝัน
สูตรอย่างเดียว
ครับ
วันที่แล้วก็ถือว่าหลุดเนาะพ่อเนาะ
ครับมันรู้
หลุดก็คือหลุด
เขาอยู่เขาเรียกวิ่ง
เขาเรียกวิ่งอยู่
เพราะว่าตามปกติแล้วสูตรของพ่อสนองนี่
ครับ
ถ้าเข้าเข้าตรงไม่ต้องกลับ
ครับ ไม่ต้องกลับเลย
แต่ถ้าไม่เข้าก็คือหลุดหมดเลย
ครับนี่เมื่อกี้รูดเห็นป่ะ
อ่า มันจะเป็นอย่างนั้น
เจ็ดเจ็ดออกแปดแปดให้ศูนย์
อ่า ตามสถิติที่เคย
เก้าออกศูนย์หก
เคยถ่ายทำมานี่สี่งวดติด อ่าสี่หางวดติด แล้วก็มาหลุดแน่เข้าแน่
ถ้าเลขยี่สิบสี่ตัวมันที่เขาแต่งวดนี้ผมให้ยี่สิบสองตัวข่าวสองตัว
ครับ อ๋องวดนี้งวดนี้เหลือ เหลือแค่ยี่สิบสอง
ครับ
แต่หลายคนเขาบอกว่ายี่สิบสองตัวเนี่ยมันเยอะ
ครับมันเยอะ
พ่อสนองเลยคัดให้ทุกรอบนั่นแหละ บางงวดก็คัดถูก บางงวดก็คัดไม่ถูกแต่มันถูกอยู่ในยี่สิบสี่ตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะ ว่าจังไหนล่ะบัดนี้บ่มีคนเบ้าบ่เบ้าอยู่ผู้เดียวนี่มา
ครับผม
อ่าไม่เป็นไร โชว์ตัวเลขเลย
โชว์เลยก็ได้เอา
ครับ
เอาเอาพ่อเดี๋ยวโชว์โชว์ยี่สิบสี่ตัวก่อนไอ้ยี่ยี่สิบสองตัวก่อน
ยี่สิบสองตัวตัว
อ่ะ
ครับยี่สิบสองตัวนี่นะ
เอาพ่อถือถือถือโชว์ให้หน่อยไกลหน่อยก็
ตัวกากบาทไม่ต้องเอา
อ่ะตัวกากบาทไม่ต้องเอา
ครับ
อันนี้ยี่สิบสี่ตัวเป็นสูตรเต็มนะครับ
ครับ
เต็มสูตร อ่าถ้าพี่น้องบ่มักที่พ่อสนองคัดให้เนาะก็ไปคัดเอาเอง เดี๋ยวพ่อสนองคัดให้เรียบร้อยแล้ว ทีมงานเนาะเขียนเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอเบิ่ง อันนี้ยี่สิบสี่ตัวนะครับ อ่ะ แคปได้แคปไว้ดูเอาไปคัดเอาเองนะครับ ที่สำคัญเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าไม่ต้องกลับ
ครับ
นะครับ ถ้าเข้านี่ไม่ต้องกลับเลยนะครับ แต่ถามว่าเขาหลุดกับบ่มีจักตัวเลยแล้วว่ะ <laughs> สูตรเราจะเป็นจังซั่น
เอาอะไร ที่เอาไปวันวิ่งมาสองรอบแล้วยังไม่ทำให้เรา
โอ้ครับ ครับ
เราโอ้เลขไกลเคียงครับเรา
อ่ะ
เลขตรงหลักไม่ต้องกลับ
ครับ
แมนไม่ตรงเอ่อไม่ต้องกลับ ถ้าเข้าก็เข้าเลยไม่ต้องกลับ อ่าที่นี่เขียน
อ่ะวันนี้ให้วิ่งกันนะครับพ่อสนอง
วิ่งแปดกับสองครับ
ให้วิ่งแปดกับสองเนาะ
ครับ
ครับวิ่งแปดกับ
โอ้ยรถไหลจักหน้อยพี่น้องอยู่ใกล้ถนน
สอง
ตัววิ่ง
ตัววิ่งเน้นตัวไหนครับพ่อสนองเน้นตัวไหนครับ
แปดครับ
เน้นแปด
เน้นแปดตัววิ่ง
วิ่งแปด
เด่นที่แปด
เด่นไปที่แปดนะครับ จับคู่ครับ
ให้เพิ่นเบิ่ง
จับคู่นี่
ครับ
มีตัวไหนครับ
คู่ก็มีศูนย์สองแปดสองเก้าแปดสามศูนย์สี่สองหกสอง
อืม
คุณฟังมาทันครับออกซ่าๆตัวไหนครับแรก
ศูนย์สองแปดสอง
แปด
เก้าแปด
เก้าแปด
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่สอง
สี่สอง
หกสอง
หกสอง
ครับเลขสามตัวก็หกสี่สอง
อื ม
สามตัวหกสี่สอง
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มนี่แหละนี่
อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับเลขในสูตรเดียวกันนี่แหละ
ซ้ำตัด ซ้ำตัดออกมาจากสามตัวนี้เนาะ
ครับ
อ่ะ
เป็นเบิ้ง
อ่ะโชว์เลย
เอาโชว์เลยโชว์เลย
อ่าดูเลย
ผู้ผู้ผู้อยากเบิ่งเร็ว
อ่
เอาโชว์ก็โชว์
เด้อนี่
อ่ะพี่น้องแคปได้แคปนะครับ นี่ครับ
กับพ่อสนองนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพ่อสนองให้วิ่งสองให้วิ่งแปดกับสองนะครับเด่นที่แปดเนาะนะครับ
ครับ
สามตัวพ่อสนองเอาให้ซ้ำนี่นะครับหกสี่สองนะครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวว่าสันเนาะนะครับผู้ใดมักก็ตามนะครับ แล้วก็มีสองตัวนะครับสองตัวก็ศูนย์สอง
ครับ
แปดสองเก้าแปด
เต็มเต็ม
สามศูนย์สี่สองหกสองตัวกลมๆก็ดูเอาเองว่า
อ่า
พ่อสนองกลมตัวไหนเด็กๆให้นะครับ
วงกลมเน้นๆก็มีหกสองกับแปดสอง
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ
ครับลองดูเสียงดูครับผมคิดว่างวดนี้ไม่พลาดแล้ว
อ่ะพ่อหันหันมากล้องทางนี้หน่อยครับกล้องมันเยอะอ่ะนี่จะได้ทุกกล้อง
ครับ
อ่ะสำหรับด้านล่างเนาะใครอยากจะโทรส่วนตัวพ่อสนองก็โทรได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์เก้าสามสี่หกห้าสองสี่ห้าหกเด้อนั่นไอเขียนผิดหน้อยนึงพี่น้องสี่หกห้าเด้อบ่แม่นสี่ห้าห้าเด้สี่หกห้าสองสี่ห้าหกนะครับอ่าส่วนตัวเลขก็วิ่งแปดนะครับ เน้นไปที่แปดวิ่งแปดกับสองบนล่างสามตัวเม็ดเดียวหกสี่สองจับคู่ศูนย์สองแปดสองเก้าแปดสามศูนย์สี่สองหกสองตัดมาจากเบื้องแล้วตัดมาจากสามตัวเนาะ
ครับ
อ่ะ อ่ะโอเคครับพ่อฝั่งทางนู้นเลยครับทางนี้
อ่าโอเคครับ อ่า
นะครับนี่ก็เป็นตัวเลข
พอแล้วครับ
ครับ
ของพ่อสนองเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็จัดไปนะเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะ
อ่าครับโอเคครับ
พอแล้วนะครับ
ครับผม
หลายๆคน
ครับโชคดีนะครับ
โชคดีทุกๆคนคร
คร
คุณท่าน
ับ
ับสวัสดีครับพ่อ
สนองนะครับสวัสดี
สวัสดี
สนอง
ครับ
ครับ
สวัสดีครับผ
ขอบคุณพ่อสนอง
ผม
ม
ครับ
การสุดนี่ว่าสัตว์
พ่อสนองการสุด
จับไปเน้นๆครับผม
เน้นๆกับพ่อสนองการสดเด้อพี่น้องครับ
อ่ะ เอาไปไหม เอาไปเลยไปดูก่อน
อ่าเอามาเก็บไว้
ครับ
อ่ะ
คนสุรินทร์ทีวีครับ
นั่น
ป้านป้านไม่ไงนะตามแต่คนจะเล่น
มองนี่ละ
เดี๋ยวก่อนคุยก่อนในก่อนก็ยังได้
มองนี่ละมูสัง
บอกผมผมไปสิต้องจกยาก
อ้าวพี่น้องมาหลายช่องเนาะสนุกสนานกันนะครับก็ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านช่องก็นำเสนอให้เนาะ
ครับ
อ่ามาตามให้คือเก่านะครับ ถึงงวดที่แล้วของพ่อสนองจะหลุดนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องมาตามให้คือเก่าเพราะว่าเลขสูตรอ่ามีเข้ามีหลุดนะครับบ่เข้างวดที่แล้วงวดนี้อาจจะเข้าก็ได้เนาะเบิ่งทีมงานเฮาพี่น้องแตกแซวอยู่พุ่นอ่าบางหนึ่งหันเวลาตอนท้ายทำอยู่อาจจะมีเสียงรถแล่นรบกวนในจักหน่อยเนาะก็ อาจจะชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ อ่าสำหรับผู้ที่อยากจะมา กินตาลสดๆนะครับ กินตาลสดๆนี่ บ้านพ่อสนองขายตาลด้วยเด้อนี่เราพาไปเบิ่งตาลจักหน่อยกัน ตัวเลขได้ตามนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วพันๆนี่ครับเพิ่นขายตาลเชาะตาลขายนี่หวานๆนี่พี่น้อง ตาลสดๆเด้อนี่สามถุงร้อย ถุงละสามสิบห้าบาทอ่ะ ไผสิแวะมาซื้อนี่ แวะมาได้นะครับ อยู่ที่ อยู่ที่บ้านนี่ยังน่ะ มาหลายเที่ยวเราก็จำไม่ได้ อยู่ที่ทางพาด บ้าน บ้านยังก็แม่ บ้านทางพาด ตำบล ตำบลนงเค็งอำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น เด้อพี่น้องเด้ออาลำลากันไปครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ที่สำคัญนะครับทาง YouTube อย่าลืมนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ว่าจังไหนอีกเท่านี้
เขาจะกลับบ้านแล้ว
อ่าผมยังถ่ายไม่เสร็จ
เขาจะกลับบ้านแล้วป้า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 
ผมยังถ่ายไม่เสร็จ ผมอยากคุยกับ เอฟ ซี
เขาจะกลับบ้านแล้ว
อ่ะพี่น้องล่ำลากันไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น